เปิดแล้ว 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 PumaOutlet เอาท์เล็ทแห่งแรกของภาคใต้ ร้านใหม่ ร้านใหญ่ในเมืองภูเก็ตที่ขนสินค้ากีฬาแบบจัดเต็ม มาให้ชาวภูเก็ตช็อปกันหนำใจ ทั้งรองเท้าฟุตซอล รองเท้าวิ่ง รองเท้าเทรนนิ่ง พร้อมเสื้อผ้า และอุปกรณ์สำหรับการเล่นกีฬาครบครัน พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ที่พรีเมียมเอาท์เล็ทภูเก็ต เส้นบายพาสเลี่ยงเมือง ย้ำ เปิดแล้ววันนี้ PumaOutlet เอาท์เล็ทแห่งแรกของภาคใต้ ที่พรีเมียมเอาท์เล็ทภูเก็ต เส้นบายพาสเลี่ยงเมือง เปิดแล้ว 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 PumaOutlet เอาท์เล็ทแห่งแรกของภาคใต้ ร้านใหม่ ร้านใหญ่ในเมืองภูเก็ตที่ขนสินค้ากีฬาแบบจัดเต็ม มาให้ชาวภูเก็ตช็อปกันหนำใจ ทั้งรองเท้าฟุตซอล รองเท้าวิ่ง รองเท้าเทรนนิ่ง พร้อมเสื้อผ้า และอุปกรณ์สำหรับการเล่นกีฬาครบครัน พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ที่พรีเมียมเอาท์เล็ทภูเก็ต เส้นบายพาสเลี่ยงเมือง ย้ำ เปิดแล้ววันนี้ PumaOutlet เอาท์เล็ทแห่งแรกของภาคใต้ ที่พรีเมียมเอาท์เล็ทภูเก็ต เส้นบายพาสเลี่ยงเมือง